เนี่ย เอามา มา มา บันไดนะ น้องตายนะ น้องตายแล้วนะ เอาเล่นข้างล่างไม่ได้เหรอ ทำไมต้องขึ้นมาเล่นข้างบน เอา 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 ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว แต๊กสู้สิ อุ้ย กัดตูดพี่บุ้งกี๋ก่อนนะ อุ้ย กัดตูดพี่บุ้งกี๋ก่อนนะ เอา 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 แต๊กหลบ แต๊กหลบ แต๊ก แต๊กมานี่ แต๊ก แต๊กหลบเลย หลบเลย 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 <laughs> หมั่นเขี้ยวก็กำใบตองไว้ เอา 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 ไปเร็ว ไปเร็ว เอา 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 เอ้ย เอ้ย อย่านะ อย่านะ เอา ใบตอง อย่านะ สะบัดตูดเห็นไหม เมื่อกี้สะบัดตูดเลยนะ ไอ้แต๊กมาแล้ว ไอ้แต๊กมาแล้ว เอา ไอ้แต๊กมาแล้ว ไอ้แต๊ก แต๊กเอา ตื้อไอ้ตัง เอาแล้วสองคู่เลย เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห พี่บุ้งกี๋ออกกำลังกายเหรอ ดูไอ้แต๊กก็อยากเล่น ตังตังเล่นหน่อย ตังตังเล่นกับแต๊กหน่อย เฮ้ย บุ้งกี๋ อ้าว ตังตังมากระโดดใส่เฟิร์นทำไม บุ้งกี๋เล่นกับใครไม่สะใจเท่าเล่นกับไอ้แต๊กหรอก มันชอบวิ่ง ออกมานะ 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 ไอ้แต๊ก ไอ้แต๊กออกมานะ ออกมานะ แต๊กจะออกมาไหม พี่บุ้งกี๋จะสวบคอนะ ออกมาแล้ว ไอ้แต๊กออกมาแล้ว พี่บุ้งกี๋ ไอ้แต๊กออกมาแล้ว ยัง พี่บุ้งกี๋ มันค้างเหรอ พี่บุ้งกี๋ทำไม อยากออกข้างนอก ไป แม่ให้ออกแป๊บนึงนะ แม่จะไปรีดผ้าแล้ว คุณน่ะ รีบมากลับมานะ เนี่ย นึกว่าจะไม่ไป รีบกลับมานะพี่บุ้งกี๋ ดู บ๊ายบาย